สวัสดีค่ะ หลังนี้ตลาดบ้านมือสองพาลูกค้ามาดูบ้านที่หมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับหมู่บ้านนี้ค่ะ เขาจะอยู่ในเส้นถนนคลองถนนนะคะ บางใหญ่ค่ะ ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง ใกล้ทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะคะ หลังนี้อยู่ต้นโครงการค่ะ อยู่ในซอยที่สามนะคะ ลูกค้าสามารถเดินไปขึ้นรถหน้าหมู่บ้านได้ค่ะจะมีรถสองแถวผ่านนะคะ ไปที่ตลาดบางใหญ่ค่ะ ไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้เลยค่ะสำหรับหมู่บ้านนี้ถนนหน้าบ้านจะกว้างนะคะ หลังนี้ประตูเข้าบ้านค่ะ เขาจะเป็นประตูเลื่อนค่ะ และรายละเอียดต่างๆของบ้านนะคะ พื้นที่ของบ้านอยู่ที่ สิบแปด ตารางวาค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงค่ะ หนึ่ง โรงรถที่สามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ มาพร้อมกับราคาพิเศษมากๆค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของโรงรถกันก่อนเลยค่ะ ผนังด้านข้างทั้งสองด้าน กั้นความเป็นส่วนตัวไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการตัดสีกับตัวบ้านด้วยการทาสีขาวทำให้บ้านยิ่งดูมีมิติค่ะ ทำหลังคาปูกระเบื้องให้ใหม่เต็มพื้นที่นะคะ และมาทางด้านนี้ค่ะ เขาทำมุมพักผ่อนไว้ให้คุณลูกค้านะคะ เป็นโต๊ะบาร์เล็กๆสองที่นั่งน่ารักน่ารักค่ะ เป็นมุมจิบกาแฟหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้ก็เตรียมจุดไว้สำหรับติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ และตัวบ้านนะคะ ประตูทางเข้าบ้านค่ะ ใช้เป็นประตูกระจกสีเขียวตัดแสงบานกว้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมในบ้านกันค่ะ เข้ามาก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆที่ตกแต่งไว้อย่างสวยๆค่ะ ด้านบนลูกค้าจะเห็นนะคะ เขาทำฝ้าหลุมให้เราค่ะ เต็มพื้นที่ไปยังด้านหลังเลยนะคะ ติดโคมไฟสวยๆค่ะ ผนังด้านนี้ตกแต่งไว้ให้เราด้วยการใช้เป็นไม้ฝาเซาะร่องนะคะ ทาสีน้ำตาลอ่อนๆละมุนมากๆเลยค่ะ มีการแถมในส่วนของชั้นวางทีวี มีชั้นวางของและวางพ็อปน่ารักน่ารักไว้ให้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีโซฟาพร้อมโต๊ะกลางค่ะ พร้อมด้วยสตูนั่งค่ะ ก่อนจะไปในครัวนะคะ เขามีโต๊ะทานอาหารสี่ที่นั่งไว้ให้เราด้วยค่ะ ด้านนี้ใต้บันไดจะเป็นห้องเก็บของนะคะ ด้านหน้ามีชั้นวางของวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นในบ้านเขาแถมให้เรานะคะ ถัดมามาดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ไว้ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ มาดูในส่วนของครัวกันบ้างค่ะ ทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนก็มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยค่ะ เคาน์เตอร์ก็ให้มาอย่างสวยๆ น่ารักน่ารักเลยค่ะ เป็นโซนซักล้างนะคะ เขาเตรียมจุดน้ำจุดไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ลูกค้าจะเห็นนะคะ เขามีประตูให้เราด้วยค่ะ เอาไว้ปิดเวลาเราทำอาหารนะคะ กลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนด้านนอกค่ะ ห้องแรกค่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ ให้มาอย่างกว้างๆเลยนะคะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ติดอุปกรณ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ถัดจากห้องน้ำมาดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ จะอยู่ด้านหลังสุดของบ้านนะคะ ห้องบอกเลยว่าขนาดกำลังดีเลยค่ะ ไม่เล็กเกินไปนะคะ ลูกค้าวางเตียงห้าฟุตได้นะคะ และเพิ่มความโปร่งด้วยบานหน้าต่างกระจกค่ะ ทำให้ห้องยิ่งดูโปร่งดูกว้างค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนที่สองค่ะ จะอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะสำหรับห้องนี้วางเตียงห้าฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นหน้าต่างบานกระจกนะคะ ยิ่งทำให้ดูกว้างดูสว่างค่ะ และห้องสุดท้ายค่ะ ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ หรือ master bedroom ค่ะ สามารถวางเตียงหกฟุตได้ค่ะ วางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ เขาเพิ่มความโปร่งด้วยบานหน้าต่างนะคะ บานกว้างๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ อยากแนะนำให้รีบทักกันเข้ามาค่ะ มาคุยสินเชื่อกันก่อนได้ค่ะ เราดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้คุณลูกค้าที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้บ้านในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ในทำเลคลองถนนบางใหญ่นะคะ ด้านหน้าค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใกล้เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ด้านหลังลูกค้าไปศาลายาได้นะคะ รีบทักกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ